ครับผมก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนครับวันนี้อยู่กับผมกับโยพาแซ่บคือเก่าครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้นะเป็นเสนอเมนูหนูอบโอ่งครับพี่น้องเบิ่งพี่น้องตัวใหญ่เลยครับ ตัวใหญ่ๆเลยครับที่เป็นสีเบิ้ลเบิ้ลใหม่นะครับคืออบไว้เท่าอบไว้ข้างนอกโดนไหมครับมันเลยเปลี่ยนสีนะครับเนาะ มาพี่น้องมื้อนี้เดี๋ยวน้ำจิ้มซีฟู้ดมาแบบแซ่บครับผมกับผักสดแกมบากไม้ครับมาพี่น้องบ่ว่าหลายอย่างครับ แซ่บๆนั่นกันครับผมคำแรกแหกหมานครับ หนูตัวบักใหญ่ครับ โอ้ยขอน่องก่อนนะครับเนาะส่วนน่อง นะครับมาพี่น้อง อืม หอมนุ่มมากครับ หอมสมุนไพรนะครับเนาะ อืม ตัวใหญ่ดีครับตัวเดียวเต็มถาดเลย ตัวเกือบซ้ำหมูหน่อยเลยครับ อืม น้ำจิ้มโดดเด่นมากเลยครับ น้ำจิ้มเป็น ซีฟู้ดนะครับนะ มา แซ่บครับพี่น้อง หอมครับ อืม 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 <laughs> หนังพี่น้อง อืม แต่หนังกับหนาอย่างเดียวครับ อืม หนังเนาะครับเนาะ มันขนาดครับ พูดนะ อืม อืม หนังกรอบๆเลยครับ อืม หอมครับ หอมมากครับขึ้นมาชิม แซ่บหลายพี่น้อง หอมคัก บ่ผิดหวังอีหลี แซ่บแฮงอีหลี เอาละครับพี่น้องเนื่องจากเสียงมีปัญหาครับเสียงไม่มีปัญหานะครับต้องขอโทษขออภัยพี่น้องแล้วกันครับผมอ่ะไม่พี่น้องบ่เปียงนะครับเนาะ มาพี่น้องเสียบๆต่อครับผม เสียบต่อครับมื้อนี้ได้หนูอบโอ่งนะครับเนาะตัวบักใหญ่พี่น้องตัวใหญ่คักใหญ่เต็มถาดเลยครับผมหอมๆเครื่องสมุนไพรนะครับเสกครับ อีหลีครับผมของแซ่บบ้านเฮานะครับเนาะ เกี่ยมผักมาเป็นสวนเลยมื้อนี้มีเพิ่งมะระขี้นกมีเทิง ผักโหระพาครับผมต้นหอมนะครับเนาะ แซ่บๆน้ำจิ้มรสเด็ดเผ็ดๆคือเก่าครับผมมาแซ่บๆนำกันนะครับเด้อ มาพี่น้อง จัดต่อครับบ่รอช้าครับ หนังกรอบกรอบครับพี่น้องกรอบคักอีหลีเนื้อก็ย่างนุ่มพุ่นน่ะหอมพี่น้องเบิ่ง ชิ้นใหญ่ๆเลยครับขออนุญาตนะครับเด้อหมู่ม่ามแน่ก็ได้ ขออนุญาตนะครับเนาะ <laughs> นะครับเนาะโอ้ สุดยอดครับ ทั้งหอมนะครับเนาะหอมคักอีหลี หนังก็ออกกรอบๆเกรียมๆดีๆครับผม แซ่บคัก ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเนาะมื้อนี้ก็สิขออำลาพาจากพี่น้องไปก่อนนะครับสำหรับผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้โยพาแซ่บได้ทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับมื้อนี้ผิดพลาดประการใดหรือว่ากินหมูม่ามเกินไปก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องแล้วกันครับผมขอบคุณที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบายครับพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าครับ